ใครแทนพ่อแม่ได้ไปมีเลยท่าน คือคู่จันทร์สุรีศรีสว่างหล้า สิ้นท่านทั่วปฐพีมืดมน หมองมิ่งขวัญซ่อนหน้านิ่งน้ำตาไหล พ่อแม่เสมอพระเจ้าบนสวรรค์ ลูกนิ่งน้อมมิ่งขวัญกราบไหว้ น้ำตาต่างรสสุคันอบร่ำหอมรือ หอมค่าน้ำใจไซร้ท่านให้หมดเสมอ ถึงตายเกิดใหม่ซ้ำไฉนสนอง คุณพ่อแม่ทั้งสองสั่งฟ้า น้ำนมที่ลูกรองดูดดื่ม หวานใหม่ในชาติหน้ากี่ล่ารือสลาย รอยเท้าพ่อแม่ได้เหยียบลงใดแล เพียงแค่ฝุ่นธุลีผงค่าไร้ กราบรอยท่านมิ่งมงคลคู่ใจนา กายสิทธิ์ใส่เกล้าไว้เพื่อให้ขวัญขลัง